ข่าวกีฬาปิดท้ายด้วยนะคะ ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ เปิดศึกฟาดแข้งฟุตบอล 7 คน วันที่ 2 Chiangrai Super Cup 2023 รุ่นประชาชนทั่วไป ชิงถ้วยพร้อมเงินรางวัล 100,000 บาทค่ะ นางรัตนาจงสุทธนามณีที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงราย เป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอล 7 คน Chiangrai Super Cup 2023 รุ่นประชาชนทั่วไป ชิงถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัล 100,000 บาท ที่สนาม X Arena ตำบลท่าสาย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย จัดโดยสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงราย โดยมีนายประพัฒน์ชัชวาลชัยพันธ์อุปนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยกรรมการบริหารสมาคม ฝ่ายจัดการแข่งขันและเทศบาลนครเชียงราย ตลอดจนทีมนักฟุตบอลที่สนใจเข้าร่วมการแข่งขันจำนวนมาก
การแข่งขันกีฬาฟุตบอล 7 คนเชียงรายซูเปอร์คัพ 2023 รุ่นประชาชนทั่วไปได้รับความสนใจเป็นอย่างดี หลังจากเปิดแข่งขันฟุตบอล 7 คนรุ่นเยาวชนที่ผ่านมาอันเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเยาวชน ประชาชนทั่วไปในเขตเทศบาลนครเชียงรายและจังหวัดเชียงราย เพื่อพัฒนาทักษะการเล่นฟุตบอลของเด็กเยาวชนประชาชน หันมาเล่นกีฬาสร้างความสามัคคี รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย ก่อให้เกิดความสมานสามัคคี มีพลามัยที่สมบูรณ์และมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกันนะครับได้แสดงออกแล้วก็ได้ออกกำลังกายแสดงออกในทางที่ถูกต้องที่สำคัญคือห่างไกลจากยาเสพติดครับ หลายคนก็เรียกได้ว่ามีชั้นเชิงฟุตบอลที่ดีทีเดียว และอนาคตอาจจะมีเรื่องของการเข้าไปเป็นตัวสโมสรเป็นตัวทีมชาติได้นะครับ
ค่ะ
ก็